เอาของแม่นัดกันมา
โอเค ช่างใหญ่สตาร์ทครับติดแล้วครับ นี่ครับ สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดียว นะครับ เดี๋ยวลองหน้าบ้านนะครับ หน้าร้านเราครับ เตรียมจะส่งลูกค้าอำเภอบ้านด่านครับ จังหวัด บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็มีลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ สั่งชุดนี้นะครับไป จังหวัดเชียงรายนะครับผมเตรียมส่งจังหวัดเชียงรายวันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์ก็จะรีวิวให้ลูกค้านะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเกียร์ high นะครับ นี่คือ high เร็วนะครับ ใส่ high นะครับ นี่เป็นรุ่น4เกียร์นะครับผมนี่เข้าเกียร์หนึ่งครับ แล้วก็เดินหน้าครับนี้ นั่งสบายครับ ไปนั่งเขาดีวะ นี่ครับ ปั้นโรตารี่บ้างเนี่ย ปั้นมาดีวะ อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวถอยหลังนะครับนี่ถอยหลังครับ ถอยหลังแล้วก็เข้าเกียร์ low นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ นั่งสบายนะครับผม นี่ครับ เข้าเกียร์ ขับไม่ยากนะครับ เวลาเลี้ยวก็ดัน เหยียบล้อนะครับด้านล่างเอียงนิดนึงครับ กำเดียวนิดนึงหรือไม่กำก็ได้ครับ สไลด์ไปทางนี้ก่อน นี่ครับเดี๋ยวเลี้ยวนี่ครับบิดเท้านิดนึงนะครับเวลาเดียวครับ เข้าเกียร์ว่างแล้วก็ เข้าเกียร์นะครับแล้วก็ เปลี่ยนเกียร์ครับ ลอง หน้าถนนใหญ่นะครับ ขับแรงไม่ได้ครับ อันนี้ก็ ปรับสูงต่ำนะครับผม ความสูงนะครับ ปรับขึ้นสูงจะได้ปั่นโรตารี่ได้นะครับ นี่ครับ โรตารี่ปั่นขนาด1 เมตรนะครับ เดี๋ยวปั่นให้อุ้ย ขันไม่แน่นะล้อหลุด เดี๋ยวใส่ใหม่นะครับ เดี๋ยวใส่ไม้ใหม่ครับ นี่ครับโรตารี่ปั่น ได้อธิบายใส่หมองนี้จะไหน โรตารี่ หมุนยังไงครับ
นี่ตัวนี้ ให้นี่จะเป็นเร็ว
อ๋อตอนฮะนี่ปั่นเร็วนะครับตรงนี้ไฮเร็ว
ว่างอยู่แซด
อ๋อว่างตรงกลาง ตัว N N
ว่างอยู่แซด L
N N นั่นน่ะ
L
N N N คือเกียร์ว่าง
N ตอนนี้ L
L L นี่
ซ่า
L ซ่า อ๋อโอเคครับ นะครับเดี๋ยวใส่ล้อให้ใหม่ครับ เมื่อกี้หมุนไม่แน่นครับ ขับง่ายนะครับ นี่ครับไปแล้วครับ เอาขึ้นทางนี้บ่ ขึ้นทางเขา อ๋อโอเคโอเค ล็อกล้อก็จะวิดีแล้วนี่ <laughs> นี่ครับ ขับง่ายนะครับ นะครับเวลาเลี้ยวครับ กำเดียวครับกำเดียวซ้ายแล้วก็บิดล้อนิดนึงนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังครับทีนี้
เวลาเขาเกียร์เนี่ยเขาก็เกียร์ครับ เวลาเขาเปลี่ยนเกียร์เขาเอามาครึ่งหนึ่ง
อ๋อ เวลาจะเปลี่ยนเกียร์นะครับเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้นะครับเราต้องมาเข้ามาเกียร์ว่างซะก่อน
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งนะครับเกียร์ว่าง
แล้วผมว่าชุดนี้มันจะเขาเกียร์ยาก
ถ้ามาสุดนี่จะเข้าเกียร์ยากหน่อยนะครับต้องเข้ามาครึ่งหนึ่งนะครับนี่ครับเข้ามาครึ่งนึง เห็นป่ะมันจะเข้ายากนะครับ ต้องเข้ามาเกียร์ว่างตรงกลางครับจะเข้าง่ายนะครับ นี่ครับ เราเข้ามาถึงครึ่งหนึ่งก็พอนะครับแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเกียร์นะเดินหน้านะครับเปลี่ยนเกียร์แล้วค่อยมา ลงมาลัดที่ด้านหน้านะครับ นี่ครับ หมุนรอบสบายครับ นี่ครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ ก็คือเวลาเข้าเกียร์นะครับเราก็ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง หมุนให้มันต่ำลงนะครับ เวลาตัวนี้ก็ปรับระดับสูงต่ำนะครับเผื่อคนสูงคนต่ำคนเตี้ยนะครับ
เดี๋ยว
คนเตี้ยคนสูงนะครับ
มันเหีย ขี่รถไปมันจะเหีย
ก็ต้องปรับลงนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับผม ไอ้ส่วนตัวนี้นะครับที่เข้าเกียร์นี่ ถ้าจะเข้าเกียร์นะครับก็เข้ามาตรง นี่ครับ off on นะครับ off นะครับ off ตรง off ตรงกลางนี่ครับ เข้ามา off ปุ๊บนะครับแล้วก็ค่อยมา เข้าเกียร์นะครับจะเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ ถ้าเมื่อเข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็ เดินมา off แล้วก็ on ข้างหน้าเลยครับ นะก็ไปตามปกติถ้าจะเปลี่ยนเกียร์อีกแล้วขึ้นมา off ครับทีนี้ off แล้วก็ค่อยเข้ามาเปลี่ยนเกียร์นะครับเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บ แล้วก็ค่อยเข้ามา off ข้างหน้านะครับ ใช้ไม่ยากนะครับผมถ้าจะเลี้ยวก็กำเลี้ยวบิดล้อนิดหน่อยนะครับ โรตารี่ก็เหมือนกันนะครับโรตารี่ก็เข้าเหมือนกัน เข้ามา off นะครับ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเกียร์นี่ครับโรตารี่ ถ้าตัว L นี่ก็เป็น low นะครับเป็นปั่นช้าถ้าเป็น high นะครับ high จะอยู่ข้างในนะครับบิดไปข้างหน้า high ก็ปั่นเร็วนะครับผม แล้วก็เร่งคันเร่งเพิ่มด้วยนะครับ จะทำให้ แรงขึ้นนะครับของโรตารี่ปั่น นี่นะครับก็ ถอยรถมาครับเอาขึ้นรถ ให้ลูกค้าครับทีนี้ ส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับอำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่อง ZT 155 พัดติดรุ่นติดไดสตาร์ทครับ ติดไดสตาร์ทมีสวิตช์กุญแจครับ แล้วก็ หาง PEM1408 นะครับครบชุดมีโรตารี่ปั่นมีผานไถ นะครับ แต่ไม่มีคาดนะครับ ราคาอยู่ที่139,000 บาทนะครับ139,000 บาทไม่รวมส่งนะครับผม ชุดนี้ ราคาบอกไปเลยนะครับ ทางร้านก็มีบริการนะครับจัดส่งทั่วไทยครับ เก็บเงินปลายทางครับผม เดี๋ยวขึ้นรถนะครับทีนี้ ลูกค้าก็จะเอาไป ต่อ แบตเตอรี่นะครับเชื่อมแบตเตอรี่ใส่เองนะครับซื้อแบตเตอรี่มาใส่เอง
นี่มาซอย
แล้วก็วันอาทิตย์นะครับมีส่งลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นชุดเดียวกันนี้ครับที่ จังหวัดเชียงรายนะครับ วันเสาร์ก็จะประกอบรองให้ลูกค้าครับ นี่ครับ ไปเลยไปเลยไปเฝ้าไปเฝ้าไปเฝ้าไปไปเลย ไปเลยไปเลยโอเคโอเค
ยังขาด ฮะ
สลิงโงยังคลองแท้อยู่
เฮ้ย บอได้บอลมันขาดหายได้บอล
<laughs> สลิงบ่ เป็นยังบ่เป็นยังใส่เบิ้ง สลิงบ่ เฮ้ย
โอ้แต่ว่ามันเกิดเนี่ยบอกลง
สลิงขาดนิดหนึ่งครับ โอ้สมอนฝืนบ่
โอ้ยบ่ได้
โอเคครับผมนี่ครับชุดนี้ประมาณนี้นะครับ 139,000 บาทครับ พร้อมผานไถครับผม ก็ถ้าลูกค้าสนใจครับสามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติ่งแจ้งเตือนนะครับทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ